บอกลา
ยอกยอก
น้องโซกาลาเล ที่มา ขอเสียงคนอกหักดังๆหน่อยเร็ว สิให้ไปยินดีเอียงกำลังสิตายมึงหูบ่
พี่น้องโหลสวยนะ
บ่ได้สนมือสั่นวันที่ไผสิมีแห้งก็ตั้งพอมาไป ตามระเบียบเซ็กเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบ้านปานกระรอง
โหลสวยมาก
กะฮักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดของมันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา โอ้ย น้ำตาตกลงโจกจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียนให้คำคำบ้านเราจักว่าจะใครก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ เจ้า เชื่อ โอ้ยมาเมื่อยแต่เพื่อจะคิดพอได้ได้แต่กอดสองเทียแนมไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะน้อยเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา
จัดไหมจัดไหม ถ้าไม่จัดจะไม่แก่เลย
โอ้ ยมาเจ็บมาปานที่ใจขาดพัดไปกับสายลมซาเลี้ยวลงไปคือว่าที่เอาขึ้นบ่ได้ เอ้ยเราเข้าปากก็มักจะน้ำตาไหลออกใส่เสียงมาเด้อควันเด้อ โอ้ วันนี้คนไหนโสดส่งเสียงหน่อยแล้ว
จัดไปจัดไป
น้ำตาตกลงโจกจากบอกจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
แก่พ่อไหม
เขียนให้คำคำบ้านเราว่าจะใครก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ เจ้า เชื่อ Moment and สิคิดพอในใจไปก่อนสองที เดินไปกองเฟียงเห็นแต่หน้าขาวขาวเมากับเมาเพราะตายังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าผู้คิดฮอดเขา ผู้คิดฮอดเขา
เดี๋ยวพอเลิกพอเลิกเดี๋ยวเลิกคอนเสิร์ตเดี๋ยวไปก็ถ่ายรูปเดี๋ยว
ผู้ คิดฮอดเขา มันเจ็บว่าพอที่ใจขาดไปกับสายลมชา
เดี๋ยวให้ถึงกองเองเลย
ลงไปคือว่าที่เอาเงินบ่ได้ ให้เราเข้ามาจะมาจนน้ำตาไหลออกมาใจจริง มาเด้อควันเด้อ โอ้ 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 สวัสดีค่ะ ขอเสียงดังๆให้ชื่นใจสักหนึ่งทีได้ไหมคะ สวัสดีพี่น้องชาวคันทรีโฮมจังหวัดตรังที่น่ารักทุกคนนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่กลับมาเจอเจอทุกท่านที่นี่
อ่าฮะ ครับผม
อบอุ่นและก็น่ารักเหมือนเดิมเลยขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างนี้ขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกดอกด้วยเมื่อกี้
ที่ให้มาแล้วกันนะครับผม
อ่าช่วงนี้ขอเชิญแดนเซอร์กลับมาหน่อยแดนเซอร์มา
โอ้โหเรียกมาเรียกไก่
ค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวคอนเสิร์ตจบเดี๋ยวเจอกันข้างเวทีได้เลยอ่าเจอกันเจอกัน แดนเซอร์ออกมาเต้นแป๊บนึงแล้วยังไม่ได้รู้จักกันเลย
ครับผม
คนแรกวันนี้มาเป็นสองเปียเลยน้องแป้งจากทุ่งสงอ่ะ
มันน้องว่าสวยมาก
เออ
โอ้โหเอวดีเหลือเกิน
ไม่อยากให้เต้นนาน
ทำไมฮะ
สวยว่ากูแล้ว
อ่ะ
คนต่อไปคนนี้น้องเกดค่ะ เออเออเออเอาละเออ
หวานพริ้วเหลือเกิน มือมือพริ้ว
เดี๋ยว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 
ทำไมฮะ
ทำไมดนตรีไม่รอน้องเลยฮะ
ดนตรีไปก่อนเลยรีบ
ขอบคุณน้องเกดด้วยนะคะสาวผมสั้นต่อไปคนนี้เลยน้องดิวนางเอกน้ำมันพลาย
โอ้โห สวยเซ็กซี่
ดูแต่แดนเซอร์ไม่มีใครดูเราเลย อ่ะคนโน้นน้องฝนน้องฝนจ้า
มา
มิสแกรนด์ทุ่งสงวันนี้ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย โอ้ย
โอ้ยเสร็จพอดี
โอ้ย แบงค์มึงนี่เป็ดจริง อ่ะน้องจูนเด็กสุราษฎร์ธานีจ้า
โอ้โห อันนี้ยังเต้นเลยนะเนี่ย แม่
เต้นโหดเหมือนโกรธกับผัวมาเลย อ่ะคนนี้น้องกันค่ะสุราษฎร์ธานีเช่นกัน น่ารักอ่ะ
นี่ โอ้โห ยังมีอีก น้องเจนนี่ครับผม เจ๊เจ๊เจ๊กลับมานี่ กลับมาอยู่ที่เดิม
อะไรเล่า
ไม่ได้
มึงส่งอะไรมาหน่อยแบงค์
โอ้โห ก็อยากดูเอวบ้างไง
ขอโทษนะคะเมื่อกี้มันเป็นแค่การแสดงจริงๆแล้วหนูมีน้องชายอีกคนนึงไอ้ฟุกมึงมาเต้นที่เร็วๆเล่นใหญ่
ได้ไปได้ไป
เล่นใหญ่
เอาไปหนึ่งดอก
เออ อ่ะ อ่ะ พอพอพอ
ทำไม
แหมแหมแหมให้กันเหล็กทำเป็นแก๊กไอเด็กหน่อย มาแรกๆก็มาเดินตามหาความฝันแหละ
อ่ะตอนนี้ล่ะ
มาจีบน้องกูเลย
อ้าวพี่เลเงินไปทำไมตรงนั้นฮะ
อะไร อย่าไปยุ่งกับพี่เขา
อ๋อพี่
ช่วงนี้ฟังเพลงจากเจนี่สักหนึ่งช่วงนะฮะได้หมดถ้าสดพอจ้า
ล็อกล็อกเลยล็อกทิ้ง ได้แล้วนะ ไม่เอาไม่เต้นแล้วไม่เอาไม่เต้นแล้ว ได้ก่อนนะ ไม่เอาไม่เต้นก่อน